จากแสนสิริ เท็น East New บางนาคอมมูนิตี้ บนทำเลบางนากมสิบ คอมมูนิตี้ที่รวมโครงการระดับ luxury ไว้ด้วยกัน นี่คือเศรษฐสิริ บางนากมสิบ บ้านเดี่ยวหรูสไตล์ Georgian แห่งแรกในกรุงเทพฝั่งตะวันออก หนึ่งในคอมมูนิตี้ luxury ขนาดใหญ่แห่งนี้ และที่นี่คือเพียงหนึ่งใน เจ็ดสิบเอ็ด ครอบครัวพิเศษ ที่จะได้ครอบครองบ้านที่สะท้อนภาพลักษณ์ของความสำเร็จ โครงการตั้งอยู่บนถนนบางนา-ตราด กมสิบ ทำเลศักยภาพ รายล้อมด้วยแลนด์มาร์คหลักฝั่งตะวันออก ได้แก่เมกะบางนา สนามบินสุวรรณภูมิ และโรงเรียนนานาชาติชั้นนำ ใช้ชีวิตหรูหราแต่ยังสะดวกสบายในการเดินทาง ตัวโครงการมีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ ออกแบบให้เป็นสังคมคุณภาพสุดไพรเวท เพียง เจ็ดสิบเอ็ด ครอบครัว พร้อมพื้นที่ส่วนกลางกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ ที่รายล้อมด้วยต้นไม้และพื้นที่สีเขียว ที่นี่มีแบบบ้านเดี่ยว สอง ชั้น สาม แบบบนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสาม ตารางวาให้เลือก ตามสไตล์และขนาดของครอบครัว ได้แก่ แบบบ้านลอเรนซ์ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เหมาะกับครอบครัวรุ่นใหม่หรือคนทำงานที่มองหาบ้านหลังแรกในระดับ luxury แบบบ้านออสเตน พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบ ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมห้องพักผ่อนชั้นบน ฟังก์ชันครบทั้งครอบครัวที่ขยาย หรือคู่รักที่กำลังเริ่มสร้างครอบครัวใหญ่ แบบบ้านเมสฟิลด์ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร มี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ กับความหรูหราที่กว้างขวางที่สุด ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่และผู้ที่ชอบพื้นที่ใช้สอยโปร่งแบบ double volume ทุกหลังออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมบริติช Georgian เน้นความสมมาตร ความโอ่อ่าของ space และหน้าต่าง dormer ที่เป็นเอกลักษณ์ สัมผัสคลับเฮาส์หรูสองชั้น ดีไซน์สไตล์ Georgian พร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ เชื่อมต่อพื้นที่สวนสีเขียวและสระเด็ก ฟิตเนสอุปกรณ์ครบ Co-working Space Meeting Room และ pavilion ริมสระ โครงการยังออกแบบพื้นที่สำหรับ Pet Lover สนามเด็กเล่น jogging lane และแสนสิริ Backyard ให้ทุกครอบครัวใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ มาตรฐานความปลอดภัยคืออีกหนึ่งจุดเด่นของเศรษฐสิริ บางนากมสิบ ด้วยระบบ Double Gate Security ตั้งแต่ main gate ของแสนสิริ เท็น East จนถึงทางเข้าโครงการ ซี ซี ที วี สิบหก จุด ระบบ แอล พี อาร์ สแกนป้ายทะเบียน Magnetic Sensor กันขโมยในทุกบ้าน และ Lift ยี่สิบสี่ เทคโนโลยีเชื่อมต่อระบบรักษาความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ให้คุณมั่นใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสนสิริออกแบบบ้านเพื่ออนาคต Green Living Design เช่น อี วี Charger Solar Panel กระจกเขียวตัดแสง Green Glass ระบบ Dust Free และ Solar Lighting ทั้งหมดเพื่อความยั่งยืนและการอยู่อาศัยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำเลนี้ไม่ใช่แค่ศักยภาพการอยู่อาศัย แต่ยังเป็นโอกาสการลงทุนอีกด้วย ด้วย rental yield ของบ้านหรูย่านบางนาเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ขณะที่ราคาที่ดินยังเติบโตเฉลี่ยถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีในช่วงที่ผ่านมา โครงการนี้จึงเหมาะทั้งอยู่อาศัยจริงและการลงทุนเพื่ออนาคต นี่คือบ้านเดี่ยวหรูที่สะท้อนภาพลักษณ์ความสำเร็จในสังคมที่เข้าใจคุณ เศรษฐสิริ บางนา กม.สิบ หนึ่งเดียวกับความสง่างามแบบ Georgian ในฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ คลิกลิงก์ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ เพื่อลงทะเบียนนัดชมโครงการ ทีมงานพร้อมต้อนรับคุณอย่าง Exclusive แน่นอน